สวัสดีค่ะ แฟนๆช่องหมอลำมันม่วน วันนี้จะพาย้อนเวลาไปดู 5 อันดับดาวร้ายตลอดกาลนะคะ อยากรู้ว่ามีใครบ้าง ตามมาเลยจ้า อันดับที่ 5 คุณเล็กนิลวรรณ
เท่าพี่ปอบนี่จะแม่นว่าไปทั่วเนาะ
ว่าเล่นสิดักเท่า อยู่น้ำกันมาหลายปี ลูกบ่มี น้ำไทยบ้าน
ยาสมาประจานคอยเท่าจันดาจันดา เห็นบ่ปากบ่เบาบักผัวเท่าเฮ้ยจังมันเดาบ่ดีเนาะ
ปาดขึ้นละสองละสามยังว่าเดาบ่ดีอยู่น้ำเอ้ย
ศาสตร์ว่ามีแต่คำคุยเหตุงานบ่เป็นก้าว
แม่นบ่พอ
อย่าไปเสียแม่สุละ เศร้าเศร้าเท่ายายบัวลาค่อยขอโทษผัวเมียกัน เว้าหยอกเล่นพอได้ เอ้ย
อันดับที่ 4 คุณเนตรนภาพญาแล
โอ้ยเหลือใจอีหยังน้อบาดนี้
ความรักของเอ๋ยนี่มันช่างอาภัพจริง ๆ เลยแม่ดวงแก้ว
อาภัพ อาภัพแบบใดเอ้ย
ก็อาภัพละเนาะถึงแม่จะบ่มีจันสุดาแล้วก็ตามสร้าง แต่ว่าองค์ภูริทัต บ่ได้หันมามองเอื้อยเลยแม่แต่น้อย
ตะเลยตวนเป็นนี่
สุมือสุวรรณน่ะ เอื้อยสิขึ้นไปปฏิบัติผัดวีเพิ่นอยู่บ่ได้ขาด แต่เพิ่นก็ไล่เอื้อยหนีเมื่อบานสุมือ สุมือ
ลายนี้ โอ้ยอย่าหายเอ้ยอย่าหายอย่าหายอย่าหายโอ้ยมัน
แต่ว่า
เนี่ยจังสั่นแล้ว
คนจังเอื้อยนี่นะ ถ้าหากมันต้องการอีหยังแล้ว มันก็ต้องได้ บ่ได้ด้วยเล่ห์เอื้อยก็ต้องเอาด้วยกล บ่ได้ด้วยมนต์อีดวงก็ต้องเอาด้วยคาถา
แม่นละเอ้ย
มารยาหญิงอ่ะ มีหลายลายแปดเล่มเกวียน จะงัดออกมาใช้จักเล่มสองเล่ม มันจะเป็นอีหยังไปแม่นบ่ดวงแก้ว
บ่เป็นอีหยังแหละเนาะเอ้ย
มือนี่เอื้อยสิไปคือเก่าเด้
ไปคือเก่า
รับรองว่ามือนี้
อันดับที่ 3 คุณเพ็ญผกา ผ่องพันธ์
ถึงบทลายก็ต้องลาย สิไปโง่ดอกมันยัง ผู้ใดตั้งมาสิงึด ขึ้นว่าโกงบอกเคยยาน อาจารย์หนุนหลังให้คำคมต้องเจ็บแสบ สิมาหวานจอยจอยทางข่อยแมันบอเอา
อาลินเป็นลูกเจ้า รับรองว่าสิต่อเลีย
ดีมากๆลูก
มันยาปนซ้ำมาแก่ ด่าคนดังออง โอ้ยจังไม่ใจฉันพร้อมยินดีเนยอาย สัว บาประโยชน์
อันดับที่ 2 คุณคิตตี้พัสยา
ผู้ใดว่ากูสิขึ้นให้มึง
ปะท้าอีนี่นี่
สัวหาย
สัวหายสัวขาด
นี่กุลา
มันย่าง
ถ้าน่ะทำชนีเด็ดจังไหนกัน บายสีนั่นน่ะ เป็นของที่เราทำขึ้นมาเองกับมือนะกุลาเอาของของเรากลับขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
เสียใจ กูว่าเอากลับคืนให้
บอกกันไป บอกกันไปบอกกันไป
มึงเคยได้ยินใบสโนหน่อยฮะ ข้าน้อยตกปากสั่งเยอะหวังว่าสิขึ้นกลับมึงว่าบ่
แมน
มันหักไล่ล่าหลับลวงลงในท้องของที่มึงทำไปอยู่ในมือของคนอื่น กูสิคืนก็ได้กูสิมาคืนก็ได้ไผสิมาว่าอย่างเว้ย
แมน
กูมาคืน
นี่กุลา
มันยัง
เล่านะบนึกว่าฝันว่าเธอจะเป็นคนขี้โกงได้ถึงขนาดนี้
มึงหัวกูจักดิหัว
อย่างน้อยๆน่ะเราก็เป็นคนช่วยชุบชีวิตของเธอให้ฟื้นขึ้นมานะกุลาเอาของของเรามาเดี๋ยวนี้นะ
แล้วกูบอกมึงชุบจิ กูมาคืน
พี่สโน
หัว
ข้อจีกุล่าน่ะพูดดีๆด้วยมันมาฟังหรอกค่ะมันต้องใส่กำลังอย่างนี้แล้วค่ะพี่สโนตี
ตีแดกมันตีแดกมัน ตีมันตาย
เจ็บมาตั้งนาน
โตมันเป็นคนเซอร์บ่ทันการจักยางแม่นสีสร้างกระบองหอเพราะโตนั่นโง่ลาย แม่นว่ากูสิผู้ให้ก็ฉลาดลักแหลมแถมยังเป็นแฟนฮักพี่พระองค์อวนอา
ดาลีเราเจ็บนะ
เจ็บก็ตายหลด
ฉลาดแกมโกงนะสิกุลา
อีโง่เอ้ย มึงอย่าหมายมาสู่เสียงกูให้ได้เป้าให้ไปนอนอยู่เหล่าน้ำพวกไก่
เราเจ็บนะกุลา
อย่าขึ้นไปเสนอหน้าบอกว่าเป็นคนทำ กูสินำมา ให้ซักตายแดดิน ท่านได้ยินมึงเบาคำเดียวไปบอกเพิ่น
อันดับที่ 1 คุณจั๊กจั่นดาวไพร
ฮะมึงเป็นบ้าเว้าอีหยัง ไปพ่อบ้านเฮือนทรงไทย
เออ
อุ้ยไปพ่อย่าตะเคียนอีสันดานเอ้ยมันบ่มีดอก กูอยู่มันนี่จนว่าเฒ่ากูบ่เคยเห็นจักเทื่อย่างกายไปกายมานี่มึงบ่ต้องมาตัวเลย
เออ
จัดการมันเลยแม่อย่าไปเสือมัน
แม่ก็บ่เคยเห็นจักเทียเงี้ยนทรงไทยอยู่ทางใดเดือนนี้มึงอย่าบอกไปทั่วทีบทั่วแดนเด้ออีจำปีเด้อ
จำปีเห็นอีหลีได้แม่ หญาตะเคียนพนันยังมีหัวหวาน เราว่าจำปีเป็นหลานในหัวหวานมาบ้านอยู่ อยากไปมาหาสู่หนูสิพาแม่เจ้าไปเว้าญาตะเคียนญาตะเคียนไปไหนหัวหวานจำปีไว้บูซ่าน้ำได้แม่
โอ้ยมึงก็บอกไปทั่วเนาะเฮ้อเงี้ยนทงสองทงไทยทางใดกูบ่เคยเห็นจักเทียอันญาตะคงตะเคียนอีหยังของเมืองมึงอย่าบอกไปทั่วทีบปานนั่น
มานี่แม่ ย่าเว้าพี่เว้าพูดนี่มันมุนไปหลายบ้านอยู่ไสจะปีมึงจกมาเดี๋ยวนี้เลยจกมากูเบิ่งเดี๋ยวนี้เลยจกมา
ญาตะเคียนไปไหนจำปีไปบูซ่าแม่เอ้ย
เอาผู้ใดพามึงบูซ่าหวานมึงสิเป็นปอบเลยอีห่าจักเขาเอาอีหยังไงบ้าง
บูซ่าหอดบาท เอาให้ใหญ่มึงเบิ่งดูน่ะ
เอาของจำปีขึ้นมาเลย
แพงอีหยังเอาให้เขาเบิ่งเป็นหยัง
ได้แล้วเนาะ เดี๋ยว อีหลีบ่สูอีหลี
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ การจัดอันดับอาจจะถูกใจบ้างและไม่ถูกใจบ้าง แต่ข้อมูลทั้งหมดเราอ้างอิงจากเทรนด์ใน YouTube ที่มีการกดเข้าไปดู หากผิดพลาดประการใด ทีมงานต้องขออภัยไว้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามช่องนำแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆ จ้า